นี่เนาะ แต่ตอนนี้ถึงวาระที่สำคัญ ที่ใครมาเกิดในยุคของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ แต่ยังไม่อาจบรรลุธรรม ตามคำสั่งสอนท่านได้ ยังมีโอกาสหน้า นี่นะจ๊ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์หน้าทรงมีพระนามว่าพระศรีอริยเมตไตร นี่เราไปบรรลุธรรมกันตรงนั้นก็ได้ ยุคของท่านเป็นยุคที่ เหนือจินตนาการของเรา ตรงนั้นนะจ๊ะ อีกเพียงแค่
หนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
เราคงนึกไม่ออกหรอกว่า คนในยุคนั้นอายุ 80,000 ปี
ครับ
เพราะเราอยู่ในยุคอายุขัยเฉลี่ย
75
75 ปี เช่นเดียวกันผู้ที่อยู่ในยุค 80,000 ปี ยุคพระศรีอริยเมตไตร ก็นึกไม่ออก มันจะมียุค 75 ปี เพราะมันต่างกันอย่างฟ้ากับดิน ใช่ไหมจ๊ะ เรานึกไม่ออกหรอก เรานึกไม่ออก ต่างก็นึกไม่ออก แล้วก็เราก็คงนึกไม่ออก คนในยุค 80,000 ปีเนี่ย ช่วงกลับไขลงเบื้องต้น จะตัวใหญ่ เช่นเดียวกับยุคนั้นก็นึกไม่ออก คนยุค 75 ปีเนี่ย
ตัวเล็ก
จะตัวเล็ก ยิ่งลดลงไปเหลือแค่ 10 ปีนี่นะจ๊ะ
นึกไม่
ต้องสอยมะเขือเนี่ย เราคงเคยเห็นต้นมะเขือ
ครับ
นี่เนาะ
ใช่
มันก็ไม่ได้สูงมาก ตอนนี้เรายังอยู่ในระดับที่ก้มลง เก็บมะเขือ แต่นั่นต้องเงยหน้าสอยมะเขือ
เออ
นี่เนาะ
ครับ
<laughs> นี่ ก้มก็เงย
ครับ
นี่เนาะ นี่จ้า นี่100 ปีลดปี100 ปี100 ปีเนี่ย ยกเว้นจะมีกรณีพิเศษมีการเชื่อมสองยุคเข้าด้วยกัน
ว้าว
นี่นะจ๊ะ
โอ้
ด้วยอานุภาพแห่งวิชาธรรมกาย
อ๋อ
แล้วก็ อะไรอะไรอีก
อ๋อ
นี่นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ
ครับ
ที่ ถ้า บรมโพธิสัตว์ ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตจะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต นี่นะ ร่วมยุคกัน ถ้าสองประสานแล้วก็ แทนที่จะ พองกหัวลงไปเรื่อยๆแต่ว่าจะเงยขึ้น แทนที่จะปล่อยไปถึง10 ปีนั่น อาจจะเงยขึ้นไปเรื่อยๆเรามีสิทธิ์อาจจะ ก้าวรอก้าว มีหลายๆคำไปเรื่อยๆนี่นะ อายุยืนขึ้นเยอะๆ จาก75อาจจะเป็น750โอ้ 7,500อะไรอย่างนี้เนาะ โอ้มันมหัศจรรย์ทีเดียวนี่นะ นี่ถ้าสองยุคที่มาจอยกันนี่นะ สองประสานนี่นะ ผังที่พญามารตั้งเอาไว้เนี่ยกดอายุขัยของมนุษย์ให้ ไขลงไขลงไขลง ไปบุญก็ งัดให้เงยขึ้นเงยขึ้นเราตามทันไหมจ๊ะ ตามนี่มันก็จะหนีไม่พ้นเรื่อง บุญกับบาปพระกับมารเนี่ย มารพยายามจะกดลงกดลง พระก็ เงยเงย วันนี้เราได้รู้จักสองคำ ภาคปราบก็จะงัดให้เงยเงยภาคถูกปราบก็จะทำให้ กดลง ตามทันไหม นี่ละจ้านี่เนาะ สนุกแล้วนะ เริ่มสนุกสนุกแล้วนี่เนาะ นี่ถ้าจอยกัน สองยุค นี่เนาะ สิ่งอัศจรรย์จะเกิด เพราะฉะนั้นที่เรา นี่เนาะมาทบทวนเมื่อวานสักนิดหนึ่ง คือถ้าพูดเรื่องของ พระกมารเป็นไม่ได้คุณผู้ใหญ่มันจะ alert ขึ้น ดังภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า alerte นี่นะ <laughs> มันจะอย่างนั้นนะด้วย แต่ก็จะ alerte เกินไปนี่นะ <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้วันอาทิตย์นี่นะก็เลยจะเอา alert พอดีพอดีนี่นะ <laughs> ทวนเมื่อวานนิดหนึ่งจากเรื่องราวทั้งสามพระชาติที่ยกตัวอย่างมาให้พวกเราได้ฟัง คือในพระชาติที่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ ได้เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบสโพธิสัตว์ สุรุจิพรามโพธิสัตว์และพระเจ้าจักรพรรดิโพธิสัตว์ ก็จะเห็นได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่พระบรมโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญบารมีอย่างยิ่งยวด จะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต มีโอกาสได้มาเกิดร่วมยุคสมัยเดียวกันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งแล้วแล้วก็ การพยากรณ์ความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือเป็นกิจที่สำคัญอย่างหนึ่ง ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องทรงกระทำ เหมือนส่งมอบภารกิจ ให้นี่นะจ๊ะ แม้ในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ องค์ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังทรงได้ประทานพุทธพยากรณ์ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก่พระบรมโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งเหมือนกัน
โอ้
วันนี้เรามาติดตามเลยจ้ะ
ครับ
<laughs> นี่นะ ถ้าพระเดชคุณหลวงปู่เกิดในยุค 80,000 ปีนี่นะ
อ่า
พญามารนี่นะ
เอา
เจ๊กอักเลยอะ
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs> ไม่ค่อยจะได้ไปเกิดในยุคอายุ ยาว
เออ
ๆมันก็ มารน่ะไม่ใช่หมูเนี่ย
ใช่
มารคือ
มา
หมูคือ
หมู
ม้าคือ
มา
<laughs> นึกว่าหลุด <laughs> จะได้หายง่วง <laughs> นี่นะ ไม่ค่อยได้ไปเกิดตอนนั้น ทำไมต้องเกิดเป็นมนุษย์ เพราะ มีตัวถังกายมนุษย์หยาบนี่นะ เวลาทำเอ๊ะจะเล่าเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
เดี๋ยวตกลงก่อนมันอย่าถือสาครูไม่ใหญ่นะ
ไม่
จะได้เล่าธรรมาสล่างไง
ครับ
คือนอกรอบ
อ่าเอาอีก บนเนี่ยครับบน เนี่ย
นอกรอบนะ งั้นเราก็มาเข้าพระศรีอริยเมตตา <laughs> นี่นะ เคยเห็นรถถังไหม
เออ
รถถังกับทหารราบนี่นะ
เอา ครับ
รถถังนี่ จะเร็วแรงกว่าทหารราบ
ครับ
นี่นะ แล้วว่ามีเปลือก
อ่า ใช่
ตัวถังเหล็ก
ครับ
อย่างนี้เนาะ
ครับ
ถ้าวิ่งแข่งกันเนี่ยไหนเร็วกว่ากัน
อ่ารถถัง
<laughs> ฉันใดก็ฉันนั้น
อ่า
อย่างนี้เนาะ
ครับผม
<laughs> สำหรับในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน <laughs> ก็ฉันไม่อิ่มแล้วไง นี่นะ นี่ละอวลนิจิตแจ่มใส นี่นะ แต่เรื่องท่านนี่ดีนะ เอาอีกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนช้าก่อน เพราะเราจะต้องไปอีกอสงไขยนั่น อันนี้ทยอยเล่าได้ สำหรับในยุคสมัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันซึ่งก็คือพระสัมมณโคดม สัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราทุกคนนะจ๊ะ เราก็เคยทรงเคยประทานพุทธพยากรณ์ ในความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แก่พระบรมโพธิสัตว์พระองค์หนึ่งเช่นเดียวกัน ซึ่งเรื่องราวในส่วนนี้ก็ได้มีปรากฏในปฐมสมโพธิกถา เราไปหาอ่านดู มีใช่ไหมลูก
มีครับผม
เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยที่พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ เสด็จสู่กรุงกบิลพัสเป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกคือสมัยที่เสด็จไปโปรดพุทธบิดาและเหล่าพระประยุรญาติ ครั้งที่สองเนี่ย พระนางมหาประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระน้านางของพระพุทธองค์ ถ้าเราศึกษาพุทธวัตรเราคงจำได้ว่า เมื่อพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา ได้เสด็จสวรรคตแล้ว ก็ได้พระน้านางเนี่ยพระนางมหาประชาบดีโคตมี มาคอยดูแลแทนใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
เราจะได้ตามนั้นนะนี่เราทบทวนของเก่าที่เรารู้กันแล้ว พระนางมหาประชาบดีโคตมี มีความตั้งใจที่จะนำผ้าสาดก หรือผ้าสำหรับใช้นุ่งห่ม ที่คัดสรรมาอย่างดี และผ่านกรรมวิธีในการทำอย่างละเอียดประณีต ไปถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เนาะ นี่ ยุคนี้มีไหมจ๊ะผ้าสาดกเนี่ย
อ๋อยุคนี้ก็มีเหมือนกันครับ ก็เป็นผ้าคลุมนะครับ
ก็มี
มีเหมือนกันครับผม
มีเหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
แต่ทำด้วยกรรมวิธีพิเศษอย่างนี้เนี่ย ไม่น่าจะมี นี่นะจ๊ะ ไอ้ผ้าเนื้อละเอียดเนี่ย มันก็มีสามารถมีได้แม้ในยุคปัจจุบันนี้นะ นี่นะ แต่กรรมวิธีในการผลิตผ้าสาดกทั้งสองผืนของพระนางมหาประชาบดีโคตมีนั้น แตกต่างจากผ้าสาดกในปัจจุบันที่เขามีอยู่ผ้าเนื้อละเอียด คือทุกขั้นตอนในการผลิตตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเสร็จสิ้น ล้วนทำอย่างละเอียดประณีตและพิถีพิถันมากกว่าผ้าสาดกผืนใดๆในโลก
โอ้
อยากฟังผืนพิเศษนี้ไหม
ยาก
ว่ามันแตกต่างจากผืนใดๆในโลกอย่างไร
ยาก
นี่ตั้งแต่การเตรียมปลูก นี่นะจ๊ะ
ครับ
ภาษาดกธรรมดาอย่างมาก ก็อย่างที่เราเห็นนะ นี่นะ ขุดดินพรวนดิน ปลูก ต้นฝ้ายบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะ รดน้ำอย่างดีขจัดวัชพืช โรคแมลงอะไรต่างๆถึงเวลาก็เก็บหรือบางทีไม่ได้ไปขจัดแล้วปล่อยเฉยๆงั้นนะ <laughs> อย่างนี้นะ แต่นี่ไม่ใช่ เพราะว่าพระนางพระนางมหาปชาบดีโคตมีนั้น ท่าน นึกในใจว่า ผ้าผืนนี้ จะต้องไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ยังเยาว์วัย ตั้งแต่วันที่8หลังจากประสูติขึ้นมาไม่ใช่หรือเปล่าลูก
ใช่ครับผม
เพราะว่าวันที่7นี่ พระนาง สิริมหามายาพุทธมารดา เสด็จสวรรคต วันที่8ก็ต้องเลี้ยงต่อพระนางนี่นะดูแล นี่ จะต้อง ทำเป็นพิเศษเพราะเห็นมาตั้งแต่ยังเยาว์วัย ทำเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เรื่อยมาเลย นี่เนาะ แล้วก็ดูแลท่านอย่างดีท่านเป็น พระสุขุมารชาติเนี่ย จะให้ ห่มครองจีวรธรรมดาหาควรไม่ อีกประการหนึ่งก็อยากจะได้เป็นบุญบารมีพิเศษ ที่นึกแล้วปลื้ม ประทับใจนี่นะ <laughs> เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตของท่าน และใครได้ยินอย่างนี้ก็ จะได้อยากจะเอาอย่างนี้บ้างแล้วก็ปลื้มตามท่านด้วยอย่างนี้เนาะ อย่างนี้แค่ขั้นตอนแรกแค่นี้ ก็ไม่มีที่ใดในโลกก็ทำแล้ว ขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนแรก จะได้ขั้นตอนแรกเนี่ย ที่ใดมีเนี่ยขอให้กริ้งกลางมาเลย นี่นะ <laughs> เราจะได้ เอามาออก DMC คือ พระนางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ย จะทรงรับสั่งให้ นี่นะจ๊ะ คือท่านคิดทำอ่างก่อน ที่จะปลูกเมล็ดฝ้าย ก็เลือกโลหะ
อ่า
โลหะในโลกมีตั้งเยอะแยะ แต่ท่านเลือก ประเภท555 อาจ้า เอาสักแผ่นที่ <laughs> ที่ <laughs> ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนี่ย ตกลงเลือกอะไรจ๊ะ อาจ้าใช่ใช่ <laughs> ต้องทำความเข้าใจงี้ก่อนนะ คัดเลือกโลหะ เพราะอ่างดินก็มี ใช่ไหมจ๊ะส่วนมากกระถางนี่ก็ดินเผานั่นแหละ อย่างมากก็กระเบื้องเคลือบ นี่เนาะ ทีนี้เราเอาโลหะดีกว่าต้องโลหะที่มีมูลค่าและคุณค่านี่เนาะ นี่ ที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้โอ้นี่เนาะ เลือกทองคำ แล้วก็คัดเลือกช่าง ฝีมือดี นี่นะ <laughs> ฝีมือชั้นหนึ่งนั่นเลยที่เป็นช่างทอง <laughs> ช่างทองชั้นหนึ่ง ทั้งแผ่นดินกบิลพัส ตามทันไหม
ใช่
<laughs> ลองสันนิษฐานสิจ้าว่า พระนาง <laughs> ให้ช่างทองนี่นะคัดเลือก <laughs> ฝีมือดีๆ เนี่ยซึ่งฝีมือดีถูกคัดเลือกมาส่วนหนึ่งแล้ว ที่อยู่ในวัง เพราะต้องทำ อะไรเขาเรียกอะไรเนี่ย เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ภาษาราชาศัพท์ทำเครื่องทรงให้กับ พระราชาอะไรต่างๆพระประยุรญาติ นี่เนาะเครื่องประดับเครื่องอะไรต่างๆนี้นะ แชมป์เนี่ยมาอยู่ในวังอยู่แล้ว แต่ว่า <laughs> คัดแชมป์ออฟแชมป์ อาสันนิษฐานที่จะว่า พระนางมหาประชาบดีโคตมีเนี่ย สั่งให้ช่างทองทำอ่างทองนี่กี่ใบ ใครทายถูกนี่นะให้ไปอยู่ในขบวน อัญเชิญหลวงปู่ทองคำ เพราะมันเกี่ยวกับทองนั่นเลยนี่นะ เท่าไหร่นะจ๊ะ29ใบใกล้เคียงมากเลย77ใบใกล้เคียงที่สุดเลยพระชอบเลข7โอ้โห ที่ทายมานี่ใกล้เคียงที่สุดเลย ที่ถูกต้อง7ใบ <laughs> นี่นะ คือใกล้ระดับไกล นี่นะ ไกลแบบใกล้ๆไง77ไง นี่นะจ๊ะ นี่ทั้งหมดกี่ใบนะจ๊ะ เราจะได้จำแม่นๆไงไม่งั้นครูไม่อยากก็เล่าฟรีสิเดี๋ยวก็ไม่จำนะสมมติว่ามันหมด7ใบเราลืมไปแล้วพรุ่งนี้ นี่เนาะ